ไม่เมื่อปันรถติดก็แล่นเอ้า
สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซีทุกท่าน
บ่ คือบ่แล่นเอ้า
พอๆกันคือเก่าพี่น้องสองสาวบัวไลพอๆกันยาม สิบโมงสิบเอ็ดโมงไม่ไม่รอกิน
มันไม่เนาะ ครับพี่
เอาสบายดีไหมนะแม่
สบายดีปะลูก
เอาสบายดีดีดี เอาออกหมวกนะ เอาบ่วงมาเลย
จะมาเอา เอาไม่แทน
มาพอดี โอ้น้องมิว
จะไปเอาบ่วงไหม
แค่ไปเอาบ่วงไปลูก
อยู่เฮือนบ่
มาพอดีกิน กินผัดหมี่
เฉพาะอุกลุกอยู่เห็นยังวะ
อันนี้ก็ลูกผัดลูกกันปลาไหลอยู่
ขึ้นมาไหมเนาะ
มาแคน
ขึ้นมาเลย
ไปบ่วงไปอยู่ท้องเฮือนไป ไป
ไปเอา
เอาบ่วงไป ไปเจอนี่ค่ะ
ทะเลมาถามอ้วนอ้วนทะเลเลิก
อืม มาเว
ก็ต้องไปใช่ปะ
เอาอีกเลยถามอีกเลย
<laughs>
<laughs> อยู่เฮือนก็ยังมา กินได้ไหมร้อยเออถาบ่วงป่ะ
ขึ้นมาเช้าอิ่มเลยแหละเมื่อเบิ่งลูกก็ยาลูกตกอู่
ตกลงหากาบัดจิงจอยเขาเลยเนาะ เพิ่นพา
เบิ่งเขาใช่ไหม
พาเอามาลูกน่ะนอนอยู่แน่น ลูกเพิ่นน่ะนอนอยู่แน่นะในอู่อยู่เฮือนผู้ได้นางมิวเพิ่นก็ดิ
อู่ตั้งยังอยู่
อืม
สิได้สดอยู่บ่แคน
ยาลูกก็อู่เมื่อไรไปลูก
อืม
ยังบ่ฮอดใจอยู่
ไปลูกตื่น
เห็นอยู่บ่บ่วงแคน
มันบ่ขึ้นมันคือ
มื้อเช้ากินข้าวกันยังมื้อเช้า
นี่ไป
อืม อาหารดีเลยมื้อเช้า
โต
ไปตัวเดียว
ต้นน่ะนะ
ตายกินบ่
มันมันตายแล้ว
อืม
ดูมันสับแงกแงกแงก
อืม มันหงอย
มันห่องเลย
มันมันเหงา มันเหงา
เนื้อเรียนลาย
เฮียนยังมื้อนี้นะ
ภาชนะ
อืม แคน
กิน
เห็นอยู่บ่บ่วงนะ ไผก่อนเนี่ยชื่อหยังอ๋อ แม่แม่เห็นให้กินอยู่ ผัดหมี่นะ แม่บ่ได้เห็นให้กินจักเทื่อบ่ อืม บ่เคยกินบ่ลูก อืม อันนี้ก็บ่ต่างกันน่ะ ได้แล้วลูกป้าป้าใส่กระปุกนี่ ไอ้กินกินแล้วพักกัน เมื่อ บางมือก็ว่าแหว่บางมือก็บ่แหว่ดอกเนี่ย บางมือแดดก็บ่ได้แหว่พามือเฮือน กินดีๆลูกกินดีๆ นั่งกินดีๆแซ่บบ่
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ไงล่ะ
กูว่าเอามาให้กินเนี่ย
เมื่อเช้านี่ก็นั่งนะเราต้องติ้งแปร
ฮะ
เราต้องติ้งแปร
เป็นหยังหนัก
เดี๋ยวกันท่านเอามาทัวมาให้มันเท่าไรนะ
แค่นั้นเด้ แค่ผู้เดียวคือว่าให้มันแก่
รถดิ้นแตก
อืม
กี่มันสิหนักสินายังเด้
ปากันมาพอดี จะมากินนะ มาพอดี ไอ้แค่เจ้าจะตรงเนี่ยนะลูก มึงเนี่ยมันหย่อยนะ คอยอันตักหน่อยๆเอ้าคอยสิตักลาย ตักลายแล้วมันหกมันเหี่ยเอามือตรง มืออย่าทำอย่าข้ามคือผู้หญิงไหมเออ มือตรงๆแบบนั้น เห็นแต่ผู้หญิงเท้าสายนะ กินข้าวเขาจะบ่ให้เท้าสายเขาจะวะ
ขาล่ำ
กะลำ
ขาล่ำขาล่ำหรือว่าแขนล่ำ
นี่ เห็ดคือเอื่อยนะ
บ่
อือ
เพราะ
คอยตักเอาเออนั่นแหละ
แขนล่ำ
น่ะ แม่ให้เงินไปโรงเรียนเยอะ แม่บ่มีเงิน
มีเงินนะ
ป้าห้าสิได้คอเราจะ
อืม ดีแล้วบ่ขอ
กินบ่แค่
บ่มีบ่
มักมีมักนะ
มักเนาะพวก
น้อยโพด
เอ๊ะมันไม่ได้เป็นแบบไม่ได้นั่นน่ะ
นี่บักดัก
เฮ้ย ไม่ใช่รถจักร มาชุกเลย
บักหนักเลย
อันโบแม่ หมาโตโตอยู่ในหวยนะโตโตมันเป็นเขาเอามาตำมัน โตทะไลเอามาตำมันดีเขาตายเนาะ
ให้แค้น
อืม
บ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่คือจ่อยยองยอง ฮะ เจ้าว่ากินแต่กับข้าวบ่จัก ฮะ เจ้าว่ากินแต่แนวกินบ่จัก
กินเขา มันเป็นโบราณ เขานั่งบนอีกน้องแม่น่ะเอาไว้อีกแล้วยันหมูท่านโรงเรียน
อืม
เอากินน้ำบ่อีก
ดีแล้วกินอดๆอยากๆไป ตะกี้เห็นก็บ่มีข้าวกินแต่ว่า บ่ต้องกินอิ่ม เบิ่งในในนั้นนั่นติในแข็งในคานเจ้าน่ะก็เต็งเอา เอาลงเตียงไหม นั่นแหละ น่ะ เขี่ยลงปองนะเออ จะได้เปื้อนเจ้าของ เอาอันนั้นก็ดี อยู่วันนี้กินบ่แซ่บอี
กินน้ำแน่
อืม
น้อยหนึ่ง
แพตติเมื่อน้ำปลาไหล
สวัสดีพี่น้อง
ตีไว้กิน
อืม แพตติบ่ได้กิน
เพื่ออะไรปฏิ
อืม
นั่นมาซื้อมา
ลูกเล่าคือเห็นเมื่อน้ำเสีย
อันนี้แหงเต็กบ่ได้กินยังบ่เคยได้กินแนวนั้นจักเทื่อ
อืม คือจอย
พัด อืมพัดอิหยังก็บ่เคยได้กินนี่เพราะว่าบ่เคยได้กินเพราะว่า
อืม
กินข้าวก็ยังลอย
เขาก็แกล้งไก่
อืม แม่เพิ่นบ่ได้เพิ่นพัดอันนี้กินแม่เพิ่นพัดบ่เป็น
ฮะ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 มึงเข้าไปยัง
ถ้วย มาสบายดีปัจจุบันสบายดีหลังกล่อง อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
นี่จอกน้ำ
เทน นี่จ้ะ
โอ้
สบายดีพี่น้อง อากามาแต่หาที่สี่ สวยเลย แซ่บบ่ อืม ขี่รถน้ำกันบ่เนี่ย เป็นหยังคือเป็นตุ่ม คันบ่ มันมักเป็นตุ่มแน่นี่ อ๋อ
เออจะได้มาเทือนเฮาเทื่อหนึ่ง เอาหมดเติงคือเด็กน้อยนะ
ตกดีไปจัก
มาก็ได้กินถ้าบ่มาก็บ่ได้กิน ป้าก็ท้องใหญ่เลยนี่จะได้ไปที่หาเทื่อหนึ่ง ให้ไปหาตลอดก็บ่บ่ได้ไป
ขี่รถลายกว่า ไม่อยากขี่แล้วเหรอ
ให้กินกิน
เอาให้กินกินแซ่บบ่
กินน้ำแม่ กินกินแล้ว พากันเอาเมื่อ เดี๋ยวนะพ่อแม่คล้องอยู่พุ่น อยู่เฮือน
จะอยู่ในใจข้างในใจนี่ อืม เคยกินยาเกลือบ่ เมื่อเช้า อืมแม่บ่เห็นไปกิน อืม ไม่เคยกินผัดกินทอด
แล้วเรารถมันกินแตก แล้วมันกินแตก อืม
แล้วกินเหรอ
กิน
ตัว
หวาน
กินนี่ก็อิ่มแหละอ้อน
กินให้มันอิ่ม
ไปเลยพี่น้องเฮิงๆจะได้มาหาหาป้าเธอหนึ่ง บางเถื่อป้าก็ไปหา
ตอนนี้มันเดือด
มาหอนี่ก็สิดำลาพระจากลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
เอามาสู่
สบายดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอันสาวบัวไลเนี่ยเด้อช่องแม่มี่นำได้พี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนแล้วเป็นพอมี่เลย
ช่าง พอมี
ว่า
พอมีไปเที่ยวเอาโทรศัพท์ไปนำ
เปลี่ยนเป็นช่องของพอมี่เลย
ยังบ่มา
หัวหน้าเปลี่ยนหายเรียบร้อย ไปพี่น้องไป